วิธีลัดในการหาจำนวนตัวประกอบ ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบเอนทานเนาะเขามีการหาว่าจำนวนเต็มบวกทั้งหมด ที่หาร 210 ลงตัวมีจำนวนเท่ากับข้อใด ก็คือเอาง่ายๆว่าถามว่าไอตัวประกอบของ 210อ่ะ มีใครบ้าง ซึ่งในคลิปนี้พี่จะมาสอนทั้งวิธีตรงแล้วก็วิธีลัด เดี๋ยวดูวิธีตรงก่อน วิธีตรงนี่คือน้องก็หาเลขที่แบบหา 210 ลงตัวมีใครบ้างก็ไล่ 1 2 3 ไปเรื่อยๆ อันนี้คือวิธีตรง แต่ ถ้าเลขมันเยอะ เราจะมาไล่วิธีตรงไม่ไหว พี่ยกตัวอย่างง่ายๆให้น้องข้อหนึ่งนะ สมมุติว่า พี่ต้องการหาจำนวนเต็มบวกทั้งหมดที่หาร 36 ลงตัว พี่ก็ไล่แบบนี้ หรือพูดง่ายๆว่ามันก็คือตัวประกอบ พี่ก็เริ่มจากมันต้องไอตัวประกอบเนี่ยมันจะมีเฉพาะจำนวนนับเนาะก็คือไล่ตั้งแต่หนึ่งหารทุกคนลงตัวหมด2ก็ได้เพราะว่า2คูณ18ได้36 3ก็ได้ เพราะว่า3คูณ12ได้36อย่างนี้ทันพี่ไหม4ก็ได้4 9 3 6 5ได้ไหม5ไม่ได้6ก็ได้6 6 3 6 7ไม่ได้8 4ไม่ได้9ได้9 4 3 6ได้ ถัดไปต้องโดด12 12 3 3 6 13ไม่ได้14ไม่ได้ต้องเป็น18แหละ แล้วก็สุดท้ายคือ36ตัวมันเอง แสดงว่าตัวประกอบทั้งหมดเนี่ยมันจะมี1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว มีทั้งหมด9ตัว นี่รู้เรื่องนะมีทั้งหมด9ตัว แต่ประเด็นคือถ้าเกิดเลขอ่ะมันเยอะมากๆอ่ะมันอาจจะไม่ใช่36มันอาจจะเป็นแบบเป็นหลักพันหลักหมื่นอะไรประมาณนี้นะเราจะมาไล่หาแต่ละตัวมันเสียเวลามันช้าเผลอๆไล่ไม่ครบด้วยวิธีลัดคือแบบนี้ ให้น้องเอาไอ้เจ้า36เนี่ย เอาเป็นตัวตั้งและเอาจำนวนเฉพาะไปหารคือพูดง่ายๆแยกตัวประกอบเฉพาะ ตัวประกอบเฉพาะเอาเช่นพี่ซัด2ก่อน2 1 2 2 8 16 2อีก2 9 18ตัวประกอบเฉพาะต้องเป็น3 3 3 9แสดงว่า36มันจะเกิดจาก2คูณกัน2รอบเขาเรียกว่า2กำลัง2และเกิดจาก3คูณกัน2รอบมันเรียกว่า3กำลัง2อย่างนี้รู้เรื่องเนาะทีนี้สูตรลัดนะที่ไปที่มามันมาจากเรื่องไอ้หลักการนับอะแต่ว่าเราเข้าสู่กระบวนการสูตรลัดเลยกัน สูตรลัดเขาบอกว่า ถ้าน้องอยากได้จำนวนตัวประกอบทั้งหมดเนี่ยให้น้องเอาเลขชี้กำลังบวก1ตอนแรกเลขชี้กำลังเป็น2พอบวก1เลขชี้กำลังได้3เอาเลขชี้กำลังบวก1ตอนแรกเลขชี้กำลังเป็น2บวก1ได้3แล้วจับไอ้เลขชี้กำลังที่บวก1คูณกันมันจะได้จำนวนตัวประกอบเฉพาะ9ตัวเท่ากัน แต่ย้ำนะมันจะต้องเป็นเลขชี้กำลังของตัวประกอบเฉพาะ ทันพี่เนาะอ่ะ210และเอาจำนวนเฉพาะไปหา ซึ่งพี่3แล้วกันนะ3 7 21พี่7เลยเพราะ7ก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว2 50จบ แสดงว่า210เนี่ยมันจะเกิดจาก2ไม่มีเลขชี้กำลัง กำลังหนึ่งเกิดจาก3ไม่มีเลขชี้กำลังกำลังหนึ่ง เกิดจาก5ไม่มีเลขชี้กำลังกำลังหนึ่งเกิดจาก7ไม่มีเลขชี้กำลังคือกำลังหนึ่ง แล้วให้น้องเอาเลขชี้กำลังบวก1บวก1บวก1แล้วจับมาคูณกันก็จะได้ จำนวนตัวประกอบทั้งหมดแสดงว่าคนแรกเนี่ยพอน้องเอาเลขเอา1บวกเลขชี้กำลังมันจะเป็นเลข2เพราะตอนแรกมันคือ1ทันเนาะ แล้วเอา1บวกเลขชี้กำลังมันจะได้2แล้วเอา1บวกเลขชี้กำลังมันจะได้2แล้วเอา1บวกเลขชี้กำลังมันจะได้2แสดงว่าน้องก็เอาไอ้เลขที่มันบวก1บวก1เนี่ยจับมาคูณกันมัน2คูณกัน4รอบก็ได้16เพราะฉะนั้นจำนวนตัวประกอบทั้งหมด ต่อ16คุณน้อง เรียบร้อยก็ฝากสูตรลัดในคลิปนี้เอาไปใช้เนาะไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
สำหรับน้องม.5 ขึ้นม.6 ที่อยากจบคณิต alevel ภายใน 2 เดือน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต alevel เด็ก 69 ใครสนใจสมัครทักมาที่แอปสีเขียว Line ID มีตัว at sign ด้วยนะ mat_daf ที่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราสอบติดได้แน่นอน